สวัสดีครับ มาต่อกันที่คลิปที่สองนะครับ ผมก็ทดลองถอด ถอดตัว body ออกมานะครับ ก็ สภาพข้างในก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าการจัดเรียงระบบเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ เพราะเขาเหมือนกับว่าเขาออกแบบมา บล็อกของ control valve ของตัวปั๊มของถังไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็วาง เรียกว่า perfect อะครับ perfect มาก การติดตั้งระบบ perfect มาก อี เอส ซี มีทั้งหมด สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อี เอส ซี เนี่ยจากที่เห็นเนี่ยนะครับ อี เอส ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ หนึ่ง เป็นของปั๊ม ตัวที่สอง สวิงเอล ตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่ ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้เป็นของ track drive นะครับ แล้วก็ มีชุดไฟส่องสว่าง ตัวนี้เปิดปิดไฟส่องสว่างนะครับ ในตัวชุด อี เอส ซี เนี่ยเขาใช้ บอร์ดเพื่อขนานไฟตรงนี้นะครับหนึ่งบอร์ด โดยตัวบอร์ดเนี่ยสังเกตว่าจะมีรีเลย์สีดำหนึ่งตัว รีเลย์สีดำตัวเนี้ยโอ้โห นิ้วสุดยอดเลยนะครับ อันนี้เลอะสีนะครับ เลอะสีโกเบ เมื่อเมื่อเมื่อคืนพ่นสีโกเบ นะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับก็จะ ทำหน้าที่ปิดเปิดนะครับ โดยใช้สัญญาณ trig switch จากตัวปลั๊กสีแดงนะครับ ก็ตอนนี้จากที่ถอดมานะครับ มีน้ำมันเยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ร่วมจากตรงไหนบ้าง ก็เดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตรงเนี้ยที่ผม ผมถอดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ทดลอง ใส่กับรีโมทอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองดู feeling ในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมัน เยอะมากเลย ก็ นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมเช็ดน้ำมันออกก่อน แล้วก็ เปลี่ยนรีโมทให้ดูอีกทีนะครับ ครับก็ตอนนี้เราเปลี่ยนรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ tuning ไปบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดู ความแตกต่าง feeling ในการเล่นนะครับ ผมคงไม่ได้ test ให้ดูทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะดูแค่ระยะโยกก่อนนะครับ แค่เห็นระยะโยกของ stick เนี่ยเราก็พอที่จะสันนิษฐานได้แล้วนะครับ ว่าตัว รถเนี่ยมันทำงานเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดู feeling ในการ control นะครับว่า หลังจากเราเปลี่ยนรีโมทแล้วนะครับ การ control เป็นยังไงบ้าง ก็ลองดูที่ ตัวบูมขึ้นบูมลงก่อนแล้วกันนะครับ บูมขึ้น นะครับ โยกมาประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับ รถเริ่มขยับแล้วนะครับ ขยับช้าๆนะครับ บูมลง แตะนิดนึง เริ่มไปช้าๆนะครับ อ่ะอันนี้บุ้งกี บุ้งกีเอ่อบุ้งกีออก แต่นิดนึงนะครับ บุ้งกีเริ่มไปแล้วนะครับ ช้าๆอ่า ก็ผมทดลองนั่งจูนอยู่พักใหญ่นะครับ คือรีโมทพวกนี้นะครับ เวลาใส่แล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการจูน tuning ตามที่ผมบอกว่า รีโมท อย่างพวก เอ ที เก้า เอส หรือ Futaba เนี่ย เราใส่เข้าไปแล้วเราแทบไม่ต้อง tuning เลย เราแค่ setup นะครับ ตั้งค่า Sub Trim Reverse Forward อะไรพวกนี้นะครับ จบก็คือจบ แต่รีโมทพวกนี้นะครับ รุ่นที่ผมใช้ที่ร้านผมเนี่ย หลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการ tuning เหมือนเหมือนรถนะครับ คือ เปลี่ยนโบ เปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนอะไรแล้วก็ต้องจูนนะครับ จูนจนกว่ามันจะ ลงตัว อันนี้ก็ดีขึ้นมาจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คือลักษณะของการ control แบบนี้นะครับ เราโยกไปนิดนึง รถจะเริ่มขยับนะครับ สังเกตไหมฮะ arm เริ่มขยับออกช้าๆ ดันไปอีกหน่อยนึง ขยับออกเร็วขึ้นอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง เริ่มเร็วขึ้นอีกหน่อย เร็วขึ้น เร็วขึ้น ลักษณะของการ control แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจะทำให้รถเราเล่นง่ายขึ้น อ้าว ชิบหายละ น้ำมันรั่วเต็มเลยนะครับ น้ำมันรั่วจากตัว ร่องตรงนี้นะครับ control valve ตอนนี้มีน้ำมันรั่วเต็มรถเลย เมื่อกี้ผมเช็ดไปรอบนึงแล้วนะครับ ยังออกมาอีก น่าจะรั่วจากตัว control valve อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองตรวจสอบแก้ไขดูก่อนนะครับ คิดว่าในการ modify รถรุ่นนี้นะครับ อาจจะใช้ของเดิมได้ นะครับ ใช้ปั๊มเดิม control valve เดิม แต่เดี๋ยวผมต้องตรวจสอบ control valve เดิมดูก่อนว่า ตรงเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนมีกลไกที่ มันไม่แน่นนะครับ ในส่วนของจอยที่ต่อจาก servo ไปยังตัว ตัว spool valve นะครับ น่าจะมีอาการ หลวมหรือไม่แน่นอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเราแก้ไขจุดนี้ ได้นะครับ แก้ไขจุดนี้ได้เรื่องการหลวมการคลอน แล้วก็ servo ตัวเนี้ยผมจากที่ผมดูการเข้าตำแหน่งของมันเนี่ย ก็ เรียกว่าได้ดีในระดับหนึ่งเลย นะครับ แล้วก็บวกกับ รีโมทที่มีคุณภาพดีนะครับ รีโมทที่ สามารถ tuning tuning ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยผมว่าทำประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ feeling ในการเล่นรถ ดีขึ้น ได้เยอะเลยนะครับ อ่า ตัวสวิงเอวนะครับ ถ้าดูจากคลิปที่แล้วนะครับผมตัวนี้ผมจูนสวิงเอวใหม่นะครับลองดูตัวรถนะครับ อ่าเริ่มขยับแล้วนะครับ แล้วก็มีระยะให้เลี้ยง นะครับสวิงขวา สวิงขวาของเดิมนะครับ มาเร็ว สวิงซ้ายมาช้านะครับตอนนี้เรียกว่าสองฝั่งเนี่ยใกล้เคียงกันมาก ก็เอามาลงให้ดูเป็นแนวทางนะครับคือตอนนี้ผม ย้ำนะครับผมไม่ได้บอกว่า รถจีนคันนี้ไม่ดีนะครับรถจีนคันนี้ราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับถือว่า ก็มองโดยภาพรวมคุ้มราคาแล้วก็ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยการ modify หรือการทำคลิปตรงเนี้ยก็คือ การ modify ตรงเนี้ยคือเป็นความต้องการของลูกค้านะครับอยากที่จะให้มันขับง่ายอยากที่จะให้มันเล่นสนุกนะครับอยากที่จะให้ feeling ในการเล่นเนี่ยมันเล่นแล้วมันมีความสุขนะครับเท่านั้นเอง ทีนี้ในการทำคลิปตรงนี้นะครับผมมาทำเป็นแนวทางให้ดูว่า สำหรับรถที่เข้ามาเนี่ยคือเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้ามาเราก็จับเปลี่ยนจับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเราก็ต้องตรวจสอบอาการเบื้องต้นก่อนว่า เราจะทำการ modify ยังไงแล้วก็ทำการทดลองดูก่อนนะครับสำหรับคันนี้ซึ่งเป็นคันแรกในการ รับรถเข้ามา modify นะครับ ก็เดี๋ยว ในคลิปหน้าเนี่ยผมคงต้องซ่อม ถอดเช็คตัว control valve ก่อนว่า น้ำมันมันรั่วมันจะแก้ไขยังไงได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องเช็คตัวปั๊มด้วยเรื่องของอายุการใช้งานดูเรื่องของการดีไซน์ปั๊มสักนิดหนึ่งว่าเขาดีไซน์มา จะทนทานไหมนะครับถ้าอายุการใช้งานมันใช้ได้นะครับก็อยากให้ใช้ของเดิม นะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ